นิยายเสียง เรื่องสื่อรักวิญญาณสาว ตอนที่1 ณ คอนโดแห่งหนึ่งที่อยู่ยังย่านกลางตัวเมืองของเมืองหลวง ภายในคอนโดแห่งนั้นประกอบไปด้วยห้องรับแขกที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนัก เหมาะกับผู้ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่เพียงคนเดียวหรือสองคน หรืออาจจะเป็นคู่รักที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน ต่อจากห้องรับแขกก็เป็นห้องนอน ที่ก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตมากมายนัก ภายในห้องนอนนั้นก็มีตู้ ชั้นวางของ และที่ขาดไม่ได้เลยก็เตียงนอนที่มีขนาดที่พอดีกับการที่คู่รักจะนอนด้วยกัน แต่บนเตียงนอนที่อยู่ภายในห้องแห่งนั้น กลับมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนอนอยู่ โดยที่ฝ่ายชายนั้นเป็นฝ่ายที่นอนหงายอยู่ด้านล่าง ส่วนฝ่ายหญิงนั้นนั่งอยู่บนฝ่ายชาย โดยที่ฝ่ายหญิงนั้นนั่งไปด้วย และกำลังทำท่าเหมือนกับว่าตัวของเธอนั้นกำลังควบม้าอยู่ ผู้หญิงคนนั้นขย่มราวกับว่าม้าตัวที่เธอขี่อยู่นั้นใกล้ที่จะถึงเส้นชัยในการแข่งขึ้นแล้ว เธอเองมีแรงเท่าไหร่ก็กระหน่ำควบลงไปบนร่างนั้นอย่างไม่บันยะบันยัง จนในที่สุดม้าที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ขี่และกำลังควบมันอยู่นั้น เธอเองก็ส่งเสียงร้องออกมา ก่อนที่เธอนั้นจะพาม้าตัวนั้นเข้าเส้นชัยไปอย่างดุเดือด หลังจากที่เธอได้พาม้าตัวที่เธอนั้นควบอยู่เข้าเส้นชัยไปแล้ว เธอเองก็ยังควบม้าตัวนั้นต่อไปอย่างเบาๆ ก่อนที่เธอจะหยุดและลงจากร่างของชายผู้ที่นอนอยู่ด้านล่างของเธอ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากก็คือ ชายผู้นั้นที่โดนผู้หญิงคนนั้นที่พาไปขี่ม้ามากันเมื่อสักครู่ ในตอนนี้เขาเองกลับนิ่ง ไม่ได้มีความรู้สึก หรือมีอาการอ่อนแรง แบบผู้หญิงที่เพิ่งจะลงไปจากตัวผู้ชายเลย ผู้ชายคนที่นอนอยู่นั้นทำได้แต่เพียงกรอกตาไปมา มองดูผู้หญิงคนที่เพิ่งลงจากร่างของเขาไป โดยที่ร่างของเขานั้นไม่ได้ใส่กางเกงอยู่ เขาพยายามที่จะเอื้อมมือไปดึงกางเกงของเขาที่มันหลุดลงไปอยู่ที่ข้อเท้าของเขาขึ้นมา แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลย ชายผู้นี้คิดอยู่ภายในใจของเขาว่า นี่ตัวเขาเป็นอะไรไป ในเมื่อเมื่อกี้มันเหมือนจะรู้สึกตัว เขามีความสุขมาก แล้วผู้หญิงที่ขึ้นมาขี่บนตัวของเขาในทุกๆวันนั้นเป็นใครกัน และทำไมเขาจึงไม่สามารถที่จะขยับร่างกายของเขาได้เลย ในตอนที่เขาเจอผู้หญิงคนนั้น เขาเองก็ชอบผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน เธอเองก็มีความสวยและน่ารัก แต่ตอนที่เธอนั้นได้ขึ้นมาอยู่บนตัวของเขา เธอเองกลับไม่พูดอะไรออกมา มาถึงก็ตาบี้ตาบันควบมากับเขาอย่างเดียว นี่ก็กินเวลาตั้งแต่ที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดแห่งนี้ ก็หลายอาทิตย์แล้ว ตัวของชายผู้นั้นเริ่มที่จะซีดและผอม แก้มของเขานั้นตอบไปหมดแล้ว จนคนที่เจอชายผู้นี้ต้องคิดเอาไว้ว่า ตัวของผู้ชายคนนี้ติดยา เพราะสภาพของชายผู้นี้กลับกลายเป็นคนละคนเลย ตั้งแต่ที่เริ่มเข้ามาอยู่ภายในคอนโดแห่งนี้ ในวันแรกที่เขาเดินทางมาดูคอนโดแห่งนี้ ตัวของชายผู้นี้มีน้ำมีนวล ผิวของเขานั้นค่อนข้างที่จะขาวเนียน ร่างกายดูแข็งแรง แต่ในตอนนี้นั้นมันตรงข้ามกับทุกอย่างที่เขาเคยเป็น แต่ชายผู้นี้ไม่ได้สนใจกับร่างกายของเขาที่มันเปลี่ยนไปอย่างมาก เขากลับมีความสุขทุกครั้งที่เขากลับมานอนที่คอนโดแห่งนี้ เขาก็จะได้เจอกับหญิงสาวผู้ที่มีหน้าตาน่ารักจะมาอยู่กับเขา แต่ในตอนที่เธอมานั้น เขาจะขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนเป็นคนที่โดนผีอำ แต่เขาก็ไม่สน เพราะในความรู้สึกของเขานั้น เขารู้ว่าเมื่อเขานั้นโดนผีสาวผู้นี้อำแล้ว ตัวของเขานั้นจะมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะการที่ผีสาวตัวนั้นอำ คือการที่ผีสาวตัวนั้นมีอะไรด้วยกันกับเขา ต่อให้เขานั้นไม่ได้ขยับไปจับตัวของหญิงสาวเลย แต่มันก็ทำให้หนุ่มโสดที่ยังไม่ได้มีแฟนแบบเขานั้นมีความสุข และการที่เขาโดนอำแบบนี้มาตลอด ในตอนที่เขาเข้ามาอยู่ในคอนโดแห่งนี้ ก็ทำให้ร่างกายของเขานั้นโดนดูดพลังงานไปเป็นอย่างมาก จนในเช้าของวันหนึ่ง แม่ของชายที่อยู่ในคอนโดแห่งนั้น ก็ได้มาเยี่ยมลูกชายของเธอ วันนั้นเป็นวันหยุดที่ชายคนนั้นไม่ได้ไปทำงาน พอแม่ของเขานั้นมาหาเขาอย่างที่ด้านล่างของคอนโดแห่งนั้น ทันทีที่เธอนั้นเห็นสภาพลูกของเธอ เธอเองก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่คิดว่าลูกของเธอนั้นจะอยู่ในสภาพที่เป็นเช่นนี้ พอเธอเห็นแบบนั้น เธอเองก็ได้บังคับให้ลูกชายของเธอนั้นไปไหว้พระทำบุญที่วัดของเธอเป็นการใหญ่ และตอนที่ทั้งสองคนแม่ลูกไปถึงยังวัดที่แม่ของเขาได้พาไป พอเจอหน้าพระที่กำลังยืนกวาดลานวัดอยู่ พระท่านก็ทักขึ้นมาว่า ไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งเจอมาหนักเลยนะนี่ รีบย้ายออกเสียเถอะ ในทันทีที่แม่ของชายหนุ่มผู้นั้นได้ยินที่หลวงพ่อท่านพูดออกมา เธอเองก็รีบนั่งย่อตัวลงกับพื้น แล้วก็พูดถามหลวงพ่อออกไปว่า หลวงพ่อรู้เหรอคะ ว่าลูกชายดิฉันไปโดนอะไรมา หลวงพ่อพอจะมีวิธีช่วยไหมคะ มีมันก็มีแหละ แต่โยมต้องพาลูกชายของโยมย้ายออกจากที่พักภายในวันนี้นะ ไม่อย่างนั้นก็จะติดอยู่ภายใต้ความรื่นรมที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แบบที่ไม่มีวันที่จะออกมาได้เลย มา เดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ก่อน จะได้ล้างอะไรออกไปบ้าง หลวงพ่อท่านพูดจบ ก็เดินนำแม่ลูกคู่นั้น ไปทางด้านลานที่มีเอาไว้อาบน้ำมนต์พวกนั้น ทางด้านตัวของลูกชายไม่ค่อยมีท่าทีที่อยากไปอาบน้ำมนต์สักเท่าไหร่นัก เขาไม่อยากที่จะย้ายออกจากคอนโดที่เขาพักอยู่ เพราะเขาติดใจในรสของกามอารมณ์ของผีสาวตัวนั้น ที่คอยมาเสพความสุขร่วมกันกับเขาในทุกๆคืน จนเขามีร่างกายที่ซูบผอม ในตอนที่ชายหนุ่มกำลังคิด น้ำมนต์ที่อยู่ในมือหลวงพ่อก็ลาดลงมาบนหัวของชายหนุ่มผู้นั้น ทันทีที่น้ำมนต์โดนร่างของชายผู้นั้น ภาพที่เขากำลังคิดถึงสาวตัวนั้นก็หายไป ความคิดของเขาเหมือนกับว่าเขาไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นผีสาวตัวนั้น มาคอยทำให้เขามีความสุขในทุกๆคืน ตอนนั้นเองเขาก็หันไปถามแม่ของเขาว่า แม่ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม่ของเขาไม่ตอบ แต่ทันทีที่ออกมาจากวัด เธอเองก็กลับไปยังคอนโดแห่งนั้น โดยที่ไม่ให้ลูกชายของเธอได้ขึ้นไปยังห้องพักของเขา เธอเองกลับขึ้นไปเก็บของ และย้ายออกมาจากห้องนั้นจนหมด ในตอนที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังที่จะปิดประตู และออกจากห้องนั้นไป ผีสาวตัวนั้นก็ออกมานั่งบนเตียง ที่ตัวของเธอและชายหนุ่มได้ร่วมกันมีความสุขกันมาทุกคืน แล้วเธอเองก็บ่นออกมากับตัวของเธอเองว่า นี่ปิ่นปัก เธอต้องมีอะไรกับผู้ชายอีกสักกี่คนละนี่ เธอถึงจะสามารถที่จะถอนคำสาปที่เธอนั้นโดนสาปเอาไว้ได้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย จบตอนที่1 ตอนที่2ปิ่นปักนั่นคือชื่อของผีสาวที่อยู่ภายในคอนโดแห่งนั้น เธอเองนั่งลงบนเตียงที่เธอเองเพิ่งจะอำผู้ชายคนที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา เธอนั่งนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องมาตายอยู่ที่นี่ นั่นก็คือเมื่อหลายปีก่อน เธอเองได้มีแฟน และทั้งสองคนก็รักกันมาก จนกระทั่งทั้งคู่ได้มาเช่าคอนโดแห่งนี้ เพื่อที่จะเอาไว้มาเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งสองคน ในตอนแรกทั้งสองคนก็รักกันมาก แบบแทบจะไม่ได้มีเวลาปลีกตัวที่จะไปไหนเลย เห็นปิ่นปักก็ต้องเห็นแฟนของเธอ เวลาที่ทั้งสองคนเดินไปไหนมาไหนด้วยกัน มือของทั้งคู่ก็จะจับมือและกุมกันเอาไว้แน่น ปิ่นปักเองก็เทใจให้กับแฟนหนุ่มของเธออย่างเต็มที่ ยิ่งทั้งสองคนทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกัน ก็ยิ่งทำให้ความรักที่ทั้งสองคนมีให้กัน มันยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ในเวลาต่อมา แฟนหนุ่มของปิ่นปักได้เปลี่ยนงาน เนื่องจากตำแหน่งและหน้าที่ของเขา ทำให้เขาต้องหางานที่ทำแล้วได้เงินเดือนที่มากขึ้น จึงทำให้ปิ่นปักและแฟนหนุ่มของเธอ ไม่ได้ทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกัน ในตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองคนก็ยังรักกันดี แต่ในเวลาต่อมา แฟนของปิ่นปักเริ่มที่จะกลับคอนโดช้า เขามักจะบอกปิ่นปักว่า เขาเพิ่งจะเริ่มทำงานใหม่ ต้องเรียนรู้งาน บางครั้งก็ต้องอยู่จนดึกดื่น เพื่อที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ แต่ในบางครั้งปิ่นปักก็เห็นว่า แฟนของเธอเมาเหล้ากลับมา ซึ่งแฟนของปิ่นปักเองก็เป็นคนที่ดื่ม แต่ก็ไม่เคยที่จะดื่มจนเมา และตอนที่ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แฟนหนุ่มของเธอแทบที่จะไม่ดื่มเลย วันนี้ปิ่นปักเลยสงสัยว่าทำไมแฟนหนุ่มของเธอจึงดื่มเหล้ามาแบบนี้ เธอก็เลยถามแฟนหนุ่มของเธอออกไปว่า นี่เธอทำไมเมามาแบบนี้ งานมีปัญหาอะไร เครียดอะไรหรือเปล่า หลังจากที่เธอถามออกไป แฟนหนุ่มของปิ่นปักก็มีท่าทีที่โมโห และหงุดหงิดที่ได้ยินคำถามจากปิ่นปัก เขามองหน้าแล้วก็พูดตอบออกไปว่า ถามอะไรนักหนา ที่ทำงานเขาชวนไปดื่มก็ต้องไปกับเขา ไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่จำเป็นต้องมีปัญหา ใครกันแน่ที่เริ่มมีปัญหา พูดจบ แฟนหนุ่มของเธอก็ไม่ได้พูดต่อ เขาเดินไปยังห้องนอนและนอนลงไปในทันที ทางด้านปิ่นปัก พอโดนแฟนของเธอตะคอกใส่ ทั้งที่เธอก็ถามแฟนหนุ่มด้วยความหวังดี และไม่ได้ถามจนน่ารำคาญ เธอก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ด้วยความที่น้อยใจแฟนของเธอ และหลังจากนั้น แฟนหนุ่มของเธอก็มากลับมาห้องทุกวัน และยิ่งกลับดึกขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่กลับมานอนค้างที่คอนโด บางครั้งหายไปเป็นเวลาหลายคืน จึงกลับมาสักครั้ง จนในวันหนึ่ง ที่ปิ่นปักได้เดินไปหาซื้อของกินที่ด้านล่างของคอนโด เธอก็ได้เห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอได้ลงมาจากรถยนต์ของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มาส่งแฟนหนุ่มของเธอ ตอนนั้นเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเพื่อนร่วมงานของแฟนเธอ ผ่านมาทางนี้พอดี ก็เลยมาส่ง แต่แล้วสิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดเอาไว้ ก็เกิดขึ้น เพราะผู้หญิงที่อยู่บนรถที่ขับมาส่งแฟนหนุ่มของเธอ ก่อนที่แฟนหนุ่มของเธอจะลงมาจากรถ เธอคนนั้นก็ดึงตัวของแฟนหนุ่มของเธอเข้าไปกอดและจูบกันอย่างดูดดื่ม ตัวของแฟนหนุ่มของเธอก็ไม่ได้มีความขัดขืน และดูท่าจะเต็มใจเสียด้วย ในวันนั้นปิ่นปักเองก็เก็บความรู้สึกนี้เองเอาไว้ภายในใจของเธอ แล้วเธอก็เฝ้าสังเกตรถคันนั้นตลอด ในตอนที่มาส่งแฟนของเธอ และเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นตลอดในทุกครั้งที่มาส่ง จนมาถึงวันหนึ่ง ปิ่นปักก็ทนไม่ไหว ในวันที่แฟนของเธอกลับมา เธอได้เอารูปที่เธอถ่ายเอาไว้ ตอนที่แฟนของเธอและผู้หญิงคนนั้นจูบกันบนรถ เอามาปาใส่หน้าแฟนของเธอ ในตอนที่เขากลับมาถึง และปิ่นปักก็พูดขึ้นมาว่า ทำไมทำกันอย่างนี้ ใจร้ายกับเราจังเลย รู้ไหมว่าเรารักเธอมากแค่ไหน ไม่รักเราแล้ว ทำไมไม่บอกเราดีๆ ทำไมต้องแอบทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ พูดจบ ปิ่นปักเองก็ทรุดนั่งร้องไห้อยู่บนเตียงที่อยู่กลางห้อง ทางฝั่งของแฟนหนุ่มก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาได้เพียงแต่ยืนมองปิ่นปักร้องไห้ และใบหน้าของเขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สากับอาการที่ปิ่นปักเป็นอยู่ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า รู้แล้วนี่ แล้วจะเอายังไงล่ะ ทันทีที่ปิ่นปักได้ยินคำที่แฟนหนุ่มของเธอได้พูดออกมา เธอก็หยุดร้องไห้ แล้วก็จ้องหน้าแฟนของเธอด้วยความอาฆาต แล้วพูดขึ้นมาว่า จะต้องเอายังไงอีกล่ะ จะเลือกมันหรือเลือกเรา ถ้าเลือกเราก็ต้องเลิกกับมัน แต่ถ้าเลือกมันก็เลิกกับเรา มันมีอยู่แค่นี้แหละ ในตอนที่ปิ่นปักพูด เธอเองก็เอามือชี้หน้าไปยังแฟนหนุ่มของเธอ ตอนนั้นแฟนหนุ่มของเธอก็เอามือมาปัดมือของปิ่นปักที่ชี้หน้าของเขา แล้วพูดขึ้นมาว่า อย่ามาชี้หน้านะ นี่จะไล่เราใช่ไหม ไม่ได้ไล่ ก็แค่เลือกมาแค่นั้น อยากอยู่ด้วยกันต่อ ก็ต้องไปเลิกกับคนนั้น ปิ่นปักพูดออกมาอย่างที่ฝืนใจของเธอ ความจริงแล้ว เธอก็ไม่อยากที่จะให้อภัยแฟนของเธอหรอก แต่ตัวของเธอรักแฟนมาก เธอพร้อมที่จะให้อภัยเขาทุกอย่าง ถ้าเขาเลือกที่จะเลิกกับคนนั้น แล้วกลับมาอยู่กับเธอ แต่แล้วความคิดของเธอก็พังทลาย เมื่อเธอได้ยินแฟนหนุ่มของเธอพูดออกมาว่า ได้ ในเมื่อไล่กันแล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกัน เราไปก็ได้ จบกันแค่นี้แหละปิ่นปัก เธอไล่เราเองนะ พูดจบแฟนหนุ่มของปิ่นปักก็เดินไปยังตู้เสื้อผ้า เขาเก็บของที่เป็นของเขาใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่มีอยู่แล้ว สิ่งของชิ้นไหนที่เขาเป็นคนซื้อ เขามีความชอบ เขาก็จะเก็บออกไปหมด จนครบทุกอย่าง ในตอนที่เขากำลังเดินออกไปจากห้อง ปิ่นปักเองก็รีบไปกอดแฟนหนุ่มของเธอจากด้านหลัง แล้วก็ร้องไห้พูดออกมาว่า อย่าไปเลยนะ อย่าไปเลย เราขอร้องแล้ว อย่าทิ้งเราไปเลยนะ แฟนหนุ่มของปิ่นปักสะบัดแขนที่กำลังกอดตัวเขาอยู่ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ปล่อยเรา ในตอนนั้นเอง ปิ่นปักก็ทรุดลงไปกับพื้น ที่ตัวเองกำลังร้องไห้อยู่ แล้วเธอเองก็คว้าขาของแฟนหนุ่มของเธอเอามากอดเอาไว้ แล้วปิ่นปักก็พูดขึ้นมาอีกว่า อย่าไปเลยนะ อย่าไปเลย ปล่อย เมื่อกี้เธอไล่เราเองนะ ถึงตอนนี้ก็อย่ามารั้งเราเอาไว้ พูดจบ แฟนหนุ่มของปิ่นปักก็สะบัดขาที่โดนแขนของปิ่นปักกอดรัดเอาไว้ พอหลุดจากการรัดของวงแขนของปิ่นปักแล้ว เขาก็เปิดประตูห้องและออกไปจากห้องทันที เขาปิดประตูห้องด้วยความโมโห และหลังจากประตูห้องได้ปิดไปแล้ว ในตอนนั้นเองที่ปิ่นปักได้ยินเสียงของแฟนหนุ่มของเธอ คุยโทรศัพท์จนมีเสียงดังเข้ามาถึงในห้อง และปิ่นปักก็ได้ยินว่า นี่เธอมารับเราหน่อยสิ เราเลิกกับยายนั่นแล้ว ตอนนี้กำลังลงไปรอที่หน้าคอนโดนะ รีบมาด้วยล่ะ จบตอนที่2